สำหรับวันนี้นะครับจะพามาพบกับเจ้าคนนี้เลยเนื้อคู่ของใครหลายคนนะครับผมกระบะราคาถูกนะครับผมกระบะพร้อมใช้งานคันนี้เลย สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับบัสเลอร์นะครับจากร้านมากมีนะครับร้านรถยนต์มือสองคุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมที่สุดในพิษณุโลกนะครับวันนี้ก็จะพามารีวิวกับ อีซูซุ ดีแม็ก นะครับแคปเครื่อง 3,000 เทอร์โบนะครับปี 2005 นะครับผมราคาเดี๋ยวรู้นะครับว่าถูกแค่ไหนนะครับไฟเนี่ยใส่กิ๊กเลยนะครับผมกระจังหน้าก็สวยเลยนะครับมีโครเมียมสลับกับสีตัวรถนะครับแล้วก็ตัวนี้ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็ก ยางก็ใหม่ๆเลยนะครับยางตัวนี้ยางปีไหนวะยางปี 18 นะครับแม็กเดิมแม็กคู่ตัวเลยสภาพดีเยี่ยมนะครับดอกใช้งานได้เยอะนะครับก็จะมีตัวนี้เลยรุ่น SLX นะครับสัญลักษณ์ยังอยู่เลยนะครับก็มาดูมือจับภายในก็ยังสภาพสวยงามนะครับแล้วก็มีสครับเพจด้วยนะครับติดมาด้วยอันนี้เป็นรุ่นแคปนะครับกระบะ liner คือสภาพเนี่ยใหม่มากนะครับแล้วก็จะมีกันชนท้ายด้วยสีเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้ 3.0 i-Tech สวยนะครับผมโครงสร้างจากด้านท้ายเนี่ยไม่มีการชนเลยนะครับรถ 15 ปีนะครับคันนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับไปสวยๆแรงๆนะครับคันนี้มาดูคันนี้กัน กุญแจเป็นแบบเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้าเดี๋ยวลองนั่งเข้าไปนั่งดูข้างในดิ ตัวใหญ่ๆก็เข้าไปนั่งได้แบบสบายๆเลยนะครับ โอ้ ขอดูหน่อยดิ เหลือๆนะครับ อันนี้ เงินก็เหลือด้วยนะครับถ้าเอาไปใช้นี่คือซื้อสดก็ราคาถูกนะครับผ่อนก็ผ่อนถูกๆเลยนะครับคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับผมตัวนี้รถยนต์ 15 ปีนะครับผม รถแรงระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ แต่ดังนะครับพวงมาลัย power นะครับคันนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับผมแล้วก็โครงสร้างตัวนี้ก็คือว่าก็เดิมๆหมดเลยนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแต่ใดๆนะครับผมสวยไม่มีทำอะไรสภาพเดิมหมดทุกอย่างเลย เช็คดูแล้วเดิมอยู่เลยโอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน อันนี้ก็มีบังแดดนะครับผม ฝั่งนี้มีกระจกด้วยนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับผม ไฟจากด้านหน้าแล้วก็ไฟในเก๋งอีกจุดหนึ่งนะครับตัวนี้ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูราคาเลยแล้วกัน อีซูซุนะครับแคปตัวนี้ปี 2005 นะครับสีเทาคันนี้เลย ราคานะครับ 219,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ 15 ปีคุ้มมากนะครับผมคนเอาไปใช้ต่อเนี่ยก็ยังคุ้มอีกนะครับ ราคา 200,000 นะครับ ตัวนี้ 200,000 คือว่าส่วนมากเนี่ยรถกระบะเนี่ยราคา 200,000 เนี่ยหายากมากนะครับ รถแคปส่วนมากราคาจะ 300,000 ขึ้นหมดเลย คันนี้ก็ 200,000 ต้นๆแค่นั้นเองนะครับผมผ่อนเพียง 4,000 นะครับ ตกเฉลี่ยก็อาทิตย์ละ1,000นะครับ เราใช้เยอะกว่านี้นะครับตัวนี้คือคุ้มมากนะครับ ไฟอะไรใช้ได้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเสียงใช้ได้ปกติ แอร์เย็นฉ่ำมากนะครับ มีไล่ฝ้าหลังอะไรครบนะครับ มีที่จุดบุหรี่ช่องชาร์จไฟ ที่เก็บ เหรียญเก็บลูกอม เก็บทุกอย่างนะ มีที่วางแก้วด้วย 2 จุดนะครับ แล้วก็จะมีที่เก็บของด้วยนะครับ ที่เก็บของ 2 จุดนะครับ มีข้างบนกับข้างล่างนะครับ แล้วก็เบรกมือ เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ เข้าง่ายด้วยนะครับ ตัวนี้ ใช้แค่ 2-3 นิ้วก็เข้าได้สบายนะครับ ที่ปัดน้ำฝนอะไรใช้ได้ปกตินะครับ ส่วนควบทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับคันนี้ แล้วก็ที่เก็บของตัวนี้ก็ยังมีนะครับ กว้างมาก เก็บของได้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่อง ปึ๊บ สุดๆถือว่า โครงสร้างเดิมๆน็อตฝากระโปรงหน้านี่คือแบบ ไม่คิดจะขยับเลยหรือไงนะครับผม
แล้วล้อมันมาอยู่บนนี้เหรอ
ถือว่าสวยงามนะครับผมรอยอาร์คจากโรงงานนี่เดิมๆมากๆนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยรักษาดีมากนะครับ15 ปีนะครับผมตัวนี้เครื่องเนี่ยยังดีอยู่เลยนะครับผมก็ผมขับมาประมาณ 120 ได้ นิ่งนะครับ นิ่งมากนะครับคันนี้ เดิมนี่เดิม
เกรดเดิมนะครับตัวนี้
ตัวนี้เดิมเดิม เดิมเดิมจากโรงงาน ถือว่าสวยงามมากนะครับ Isuzu ดีแม็ก นะครับ รุ่นแคปปี 2005 นะครับ สีเทาคันนี้เลย ราคา 219,000 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 เท่านั้นเองนะครับ เฉลี่ยง่ายๆเลยอาทิตย์ละพันถูกมากนะครับ ใครหลายคนนะครับอาจจะตามหารุ่นนี้อยู่นะครับ ฝากด้วยนะครับผมช่องทางการติดตามของเรานะครับ ทางแฟนเพจ Facebook นะครับผมพิมพ์คำว่าmakmeeรถมือ2นะครับผมแล้วก็ทาง Channel YouTube พิมพ์คำว่าmakmee all car Service นะครับผมแล้วก็จะเจอคลิปรีวิวรถนะครับผมแล้วก็กด Subscribe ไว้เลยนะครับผมเราโพสต์คลิปลงเมื่อไหร่นะครับ จะมีแจ้งเตือนทันทีนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเนี่ยเข้ามาชมเข้ามาทดลองขับกันได้นะครับ เข้ามาคุยเงื่อนไขกันได้นะครับคันนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิว ดีแม็ก คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ